الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق الإنسان من ذكر وأنثى وجعلهم شعوبا وقبائل ليتعارفوا. أحمده سبحانه وتعالى وأشكره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. พี่น้องผู้ศรัทธาที่มีเกียรติทุกท่าน ช่วงนี้เรายังอยู่ในห้วงบรรยากาศนะครับของ เรียกว่าวันอาชูรอ ซึ่งพี่น้องเราที่ดูเดือนว่าเดือนเดือนนอกนะครับดูประเทศไหนเห็นเดือนก็จะถือศีลอดตามเนี่ยก็วันนี้ก็เป็นวันที่ถือว่าเป็นวันที่สิบอาชูรอนะพวกเขาเริ่มถือศีลอดตั้งแต่เมื่อวานนะส่วนพวกเราเราถือนะดูเดือนตามในประเทศของเราที่เราเห็นนะวันนี้ก็เป็นตาสุอัตถือว่าเป็นตาสมาธิเก้านะพวกนี้เป็นวันอาชูรอสำหรับพวกเรานะครับแต่อินชาอัลลอฮ์ไม่ว่าจะรูปแบบไหนนะครับขอให้พวกเราอย่าพลาดโอกาสอันนี้นะครับอย่าเป็นพวกเดือนนอกก็ไม่เอาเดือนไหนก็มาเดือนเห็นไหนไหนก็มาไม่สนใจแล้วสักอย่างแล้วมาถกเถียงกันเรื่องไร้สาระพวกนี้นะครับขอให้เข้าใจนะครับทำอินนัลลอฮ์อินนัลลอฮะวะฟูรุรอฮีมอัลลอฮ์นั้นทรงมากมากด้วยความเมตตาต่อบ่วงเบาของพระองค์อินชาอัลลอฮ์นะไม่ว่าท่านจะถือในรูปแบบไหนขอให้ถือตามนะครับอุลามะได้วางแนวทางไว้นะครับตามหะดีษที่อุลามะได้เข้าใจแล้วได้ตามไหมเราถือไปอินชาอัลลอฮ์นะพวกเราจะได้ผลบุญนะได้ทั่วหน้าการจำที่ท่านนบีได้บอกเราไว้ว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นน่ะมันมีความประเสริฐนะครับลบล้างความผิดในปีที่ผ่านมานะครับอย่าเป็นหลายๆคนเช่นไม่ว่าวันสำคัญอะไรที่ผ่านมาเขาไม่มีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่มีวันนี้อยู่นะในบัญญัติไม่ว่าวันอาชูรอนะไม่ว่าเดือนรอมฎอนไม่ว่าคืนไลลาตุลกอดร์ไม่ว่าหกวันซุนนะห์ชะวัลหลังรอมฎอนหรือแม้ไม่ว่าแม้กระทั่งวันอาราฟะห์นะครับที่มีสุนนะห์ให้ถือศีลอดที่มีผลบุญมากมายเนี่ยเขาไม่สนใจอะไรเลยถ้าอย่าเป็นดังเช่นคนประเภทนี้ซึ่งมันอันตรายเพราะการกระทำการเพิกเฉยการละเลยที่มันซ้ำๆซากๆที่ไม่ให้ความสำคัญเนี่ยมันจะมีผลต่อระวังมันจะมีผลต่อจิตใจของเรานะดังเช่นอัลเลาะห์ตะอาลาบอกจริงๆแล้วมีคนพวกนี้นะ อินนามาลาตามัลอับซอร วะลากินตามัลกุลูม นะอัลลอฮีฟิสุดูร จริงๆเนี่ยตาเนี่ยไม่ได้บอดนะ หูเนี่ยคนกลุ่มหนึ่งหูเนี่ยก็ไม่ได้หนวก ตาไม่ได้บอดแต่หัวใจต่างหากมันจะบอด หัวใจนะที่อยู่ในจิตใจเนี่ยมันจะบอดนี่มันอันตราย มันอันตรายมากยิ่งกว่าหน้าสายตาหรือว่าหูหรือว่าปากของเรา นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าวันเกียร์ไหม เกิด เราเลิกละเลยทุกอย่าง นะไม่ค่อยสนใจ ในสิ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้พวกเราไว้เนี่ย เกิดวันวันที่ ความดีความชั่วของเราตาชั่งของเราถูกชั่งขึ้น ถ้าความชั่วมันหนักกว่าความดีของเรา เราก็ไม่ต้องไป นะ หาข้อแก้ตัวหรือว่าโทษใคร ยกเว้นตัวเรา นะครับ ว่ามาซอลามูนะ วะลากินกานูอันฟุซะฮุมยะซลิมุน อัลลอฮ์ไม่ได้ อาธรรมอัลลอฮ์ไม่ได้รังแกคนหนึ่งคนใดแต่ตัวเขา ต่างหากนะครับที่อาธรรมตัวเองเพราะอาธรรมตัวเองเพราะอัลลอฮ์ให้โอกาสในดุนยานี้ นะ มากมายบางคน มีอายุขัยนะครับ หลายสิบปี โอกาสที่ผ่านมาแต่ละครั้งโอกาส มาอยู่ต่อหน้า หลายครั้งหลายเขาเขาก็ไม่ได้ คว้ามันไว้ ไม่ได้ใส่ใจมันไว้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะเราดูมาด้วยว่าเราได้อะไรบ้างใน ในเดือนของ ในวันอาชูรอเนี่ย ซึ่งมากมายนะครับผมจะ นำประเด็นที่มัน สำคัญ จำเป็นนะครับบางประเด็น คุยกับท่านพี่น้องนะครับ สิ่งแรกเลยในวันอาชูรอเนี่ย เราได้รับรู้นะครับในเรื่องราวของประชาชาติ ก่อนก่อน ก่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้เห็นนะครับวิถีชีวิตการถูกทดสอบ นะครับ ฟิตนะห์ที่พวกเขาเหล่านั้น ได้ประสบซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องราวหรือว่านิทานที่มันพูดกันต่อๆมันแต่มันเป็นสิ่งที่ ซาบิตยืนยัน กล่าวไว้บันทึกไว้ในอัลกุรอาน นะครับกาลัลลอฮุตะอาลา อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม วะอิซนะจัยนากุมมินฟิรเอานะ ยะซูมูนะกุมซูอัลอาซาบิ ยุดับบะฮูนะอับนาอะกุมวะยัสตะฮยูนะนิซาอะกุม วะฟีซาลิกุมบะลาอุม มิรร็อบบิกุมอะซีม อัลเลาะห์ตะอาลาได้ บอกว่า จงระลึกนึกถึง ขณะที่เราได้ช่วยพวกเจ้าพ้นจากพวกพ้อง ฟิรเอา โดยที่พวกเขาบังคับขู่เข็นพวกเจ้าซึ่งการทรมาน อันร้ายแรง พวกเขาทำทำการเชือดบรรดาลูกชายของพวกเจ้า และให้เหลือไว้ซึ่งบรรดาผู้หญิงของพวกเจ้า และในเรื่องดังกล่าวคือ การทดสอบอันใหญ่หลวง ยิ่งจากผู้อภิบาลของเจ้า อันนี้เป็นคำพูดที่อัลลอฮ์ได้ตรัสให้แก่วงวานบันีชาวอิสราเอลให้รำลึกนะครับนึกถึง ครั้งหนึ่ง นะครับ ว่า โดน ฟิรเอาและวงวาน ทรมาน ลงโทษ ขนาดไหนทุกชนิด ของการอาญาการลงโทษเนี่ย วนวานบันีอิสราเอลเนี่ยได้ได้ชินมาแล้ว นะครับได้ลิ้มรสมาแล้ว ซึ่ง อุลามาเนี่ยได้พูดถึงรูปแบบในบันีอิสราเอลที่โดน โดนลงโทษเนี่ยจากฟิรเอาและวงวาน นะสามรูปแบบ นะครับรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยด้วยการฆ่า ทุกวิธีการฆ่าไม่ว่าจะเป็น ฆ่าด้วยความขว้างปาด้วยก้อนหิน หรือว่าแขวนคอ นะครับ เรานึกภาพดูสิว่า จะทนได้ขนาดไหนนะครับสำหรับพวกเราประชาชนนี้ถ้าโดนถึงขนาดนี้อันที่สองนะครับด้วยการเชือด ด้วยมีดอันเช่นเชือดแพะเชือดแกะวะยุซับบิฮูนะอับนากุม นะเชือดบรรดาเด็กผู้ชายของพวกเจ้า อันที่สาม ทั้งทรมาน นะครับ ถ้าทุบตีทรมาน จนกระทั่งถึงฆ่าตายสังหารตายนะครับ พี่น้องลองคิดดูว่ารูปแบบการทำร้ายทรมานของฟิรเอาเนี่ย กับพรรคพวกเนี่ยทำกับ บันีอิสราเอลเนี่ย มันหนักหน่วงเพียงใด ผมว่าถ้าเอามาเทียบไว้ใน ในประวัติศาสตร์ของการเกิดขึ้นในการอาซาบของหมู่มนุษยชาติเนี่ย มันก็คงจะต้อง นะติดท็อปหนึ่งในสามนั้นอย่างอย่างแน่นอน นะครับ แต่นี่เป็นเรื่องราวของ บางส่วนของ นบีมูซาและวงวงวานบันีอิสราเอล แต่พวกเราหันมาถามพวกเราทุกวันนี้ครับ ว่าพวกเราเนี่ย เรา โดนทดสอบนะครับจากอะไรบ้าง ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราโดนทดสอบ หนักลงลงทดสอบจากอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ย มันหนักยิ่งเนี่ยมันขนาดไหน เมื่อเราเทียบกับเนี่ยประชาชาติก่อนๆ พี่น้องลอง คิดดูว่าความเมตตากรุณาของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยที่พวกเราในแต่ละคนที่ ได้รับไม่ต้องว่าให้ถือวันอาชูรอ นะสองวัน ว่าตาสุอาตอาชูรอ อาชิรอาชูรอ หรือว่าถือต่อกันสามวันนะแปดเก้าสิบ นะ ถึงแม้จะต่อให้มันอาชูรอมันทุกวันให้แก่เราเป็นอาชูรอให้แก่เราทุกวัน เราถือทุกวันไม่เว้นแต่ละวัน จนกระทั่งสิ้นอายุขัยของเราเนี่ย เพื่อที่เราจะให้เราเนี่ย ขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ใน เนียมัตความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ที่เราแต่ละคนได้รับเนี่ย มันยังไม่เพียงพอ พูดตรงๆแล้วมันไม่เพียงพอ นะครับ และมันไม่สามารถที่จะมามีค่าเสมอ เท่ากับที่อัลเลาะห์ให้เราต่างหาก เรามาดูอายะหนึ่ง อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ได้บอกไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัซกุรนิอ์มะตัลลอฮิอะลัยกุม อิซกุนตุมอาดาอันฟะอัลลฟะบัยนะกุลูบิกุม ฟะอัศบะฮตุมบินิอ์มะติฮิอิควานะ วะกุนตุมอะลาชะฟาฮุฟเราะติมินันนาริ ฟะอันกอซะกุมมินฮานบี อัลลอฮ์ได้ตาลาได้บอก นะได้บอกให้เรื่องเราให้ ให้เราได้รับทราบ นะพูดถึงสภาพของอาหรับชนก่อนอาหรับก่อนที่ท่านนบีจะมาก่อนที่นบีมุฮัมมัดจะได้รับคำแต่งตั้งมาเป็นนบีพูดง่ายๆก็คือ ประมาณยุคก่อนสมัยญาฮิลียะห์ อัลลอฮ์ตะอาลา ตรัสว่าและพวกเจ้า จง รำลึกนึกถึงเนียมะ เนียมะของอัลลอฮ์เนี่ย ที่ให้แก่พวกเจ้าครั้งเมื่อพวกเจ้าเนี่ยเป็นศัตรูต่อกันและกัน และอัลลอฮ์ก็ได้ทรงเชื่อมสัมพันธ์หัวใจของพวกเจ้า จนทำให้พวกเจ้าได้กลายเป็น ด้วยความเนียมัตของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยเป็นพี่น้องกัน ครับ วะกุนตุมอะลาชะฟาฮุฟเราะติมินันนาร์ และพวกเจ้าเนี่ย มันขาข้างหนึ่งเนี่ยมันอยู่ในปากหลุมแห่งเหวนรกอยู่แล้ว ฟะอันกวะกุมมินฮะ อัลลอฮ์ได้ช่วยพวกเจ้า ในให้รอดพ้นมัน เห็นไหมครับพี่น้องว่าเนี่ยมัดเนี่ยความเมตตาของเราเนี่ย เราได้บอกให้ ชาวอาหรับก่อนนบีเนี่ยได้รำลึกถึงบุญคุณ นะว่าก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดจะมาเนี่ยพวกเขาเป็นยังไงสภาพของพวกเขา จนได้ รับรับกันขนานนามว่าเป็นยุคแห่งญาฮิลียะห์ยุคแห่งความป่าเถื่อนเขา นะ ไม่มีในเรื่องของคุณธรรมรักกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะมีแต่การเข่นฆ่ากันนะระหว่างเผ่า การรีดรอนสิทธิ ทรัพย์สิน ทุกอย่าง นะครับ แต่ทั้งๆที่ว่าถ้าหากว่าพวกเจ้าเนี่ย ถ้าได้ตายไปก่อนนั้นได้ตกเป็นในสภาพที่ไม่ได้รู้จักอัลเลาะห์ไม่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์นั่น และแน่นอนก็จะเป็นกาเฟร นะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เราเรานึกดูสิว่าตัวเราเนี่ย ถ้าหากว่าเรา คิด นิดหนึ่งว่าถ้าเราเกิดมาโดยที่เราไม่รู้จักอัลเลาะห์ เราไม่ได้มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่รู้จักอัลเลาะห์ตะอาลา มันจะขนาดไหน นะครับเราจะขาดทุนขนาดไหน ยังมีนิอามัตความเมตตาของอัลเลาะห์ที่ให้กับเราในอะไรนะ ที่จะมีค่า มากกว่าที่เราเนี่ย ได้เป็นมุสลิม ได้รู้จักอัลเลาะห์ได้มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์ ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลา นะครับได้ได้ดำรงแนวทางวิถีชีวิตตามแบบสุนนะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ ประการถัดมา เราจะได้เห็นบรรดาประชาชาติก่อนๆนะพูดอ่อนอ่อนแอ ที่ปฏิบัติตามนบีของพวกเขาที่ยึดมั่นต่อนบีของพวกเขา ที่ถูกเข่นฆ่าถูกรังแก ทุกรูปแบบ แต่พวกเขาก็มีความอดทน นะอดทนและมีความหวังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ สุดท้ายไม่ว่าประชาชาติใด นะครับ สุดท้ายวัลอากิบะตุลิลมุตตะกีน สุดท้ายแล้วเนี่ยชัยชนะและผลลัพธ์ความสำเร็จเนี่ยอยู่กับอัลมุตตะกีน บรรดาผู้ที่ มีความยำยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ และประการที่สาม นะครับเพิ่งให้ตัวเราเนี่ยตัวของเราได้ได้รับรู้ ครอบครัวเราลูกหลานหลานของเรา นะได้รับรู้ในถึงสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนเราได้เป็นห่วง ได้กำชับ พวกเรา อย่าได้ไปเลียนแบบ นะวิถีชีวิต นะของพวก ยะฮูดีพวกยิวพวกนัสรอนีพวกมุชริกินทั้งหมดเนี่ย เพราะนั้นมัน การไปยึดถือการไปตามแบบเรียนแบบของกลุ่มชนพวกนี้มันเป็นการซอลิมธรรมต่อตัวเอง อัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้ในอัลกุรอาน นะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วะลานิตตะบะตะอะฮวาอะฮุม มินบะอ์ดิมาจาอะกะมินัลอิลม์อินนะกะอิดัลละมินัซซอลิมีน อัลลอฮฺได้สั่งทับเตือนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หลังจากได้รับการแต่งตั้งเป็นนบีแล้ว นะครับ ว่าถ้าหากท่านวะลานิตตะบะถ้าหากท่านได้ปฏิบัติตาม อะฮวาอะฮุม อารมณ์ ใฝ่ตามอารมณ์ตาม ความต้องการของพวกเขาในที่นี้คือพวกยะฮูด พวกนัสรอนีพวกยะฮูด หลังจากที่ความรู้ได้มายังท่านแล้วเนี่ย มาอย่างท่านนบีมุฮัมมัดหมายถึงว่าท่านนบีอัลลอฮ์ได้ให้ท่านได้แต่งตั้งเป็นนบีท่านได้เห็นสัญญาณมากมาย น่าหลายประการความเป็นนบีของท่านเนี่ย แล้วยังไปตาม ตามแบบการใช้ชีวิต ตามความคิดของยะฮูดเนี่ย อินนะกะแท้จริงท่านก็จะเป็น คนหนึ่งในหมู่ผู้ที่อธรรม ซึ่งมีมากมายหลายอายะห์มากมายเหลือเกินนะครับอัลลอฮ์ได้ บอก ได้กำชับพวกเราให้ยึดมั่นอยู่ในกิตาบุลลอฮ์แนวทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุนนะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ระวังในการที่จะปฏิบัติตาม นะความคิดรูปแบบทุกรูปแบบของพวกยะฮูดพวกนัสรอพวกมุชริกีน แล้วพวกกุฟฟาร์มัน ร้ายแรงใหญ่ยิ่งกว่านั้น นะครับ ในอายะห์หนึ่งในซูเราะห์เดียวกันเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่า กอลัลลอฮุตะอาลา วะลานิตตะบะตะฮวาอะฮุม กอลัลลอฮุตะอาลาวะลันตัรฎออันกัลยะฮูดุวะลันนะศอรอฮัตตาตัตตะบิอะมิลละตะฮุม อัลลอฮุตะอาลาบอก บอกให้เรา นะ ทั้งๆที่พวกเรามากมายไม่รู้ว่า พวกยะฮูดพวกนัสราพวกยะฮูดเนี่ยมันจะไม่พอใจพวกเจ้า ไม่ใช่เพราะอะไร นะครับ จนกระทั่งพวกเจ้าเนี่ย ฮัตตาตัตตะเบีย จนกระทั่งพวกเจ้าตามพวกเขาปฏิบัติตามพวกเขา นะแนวทางของพวกเขาที่พวกเขาต้องการ นั่นแหละพวกเขาถึงจะพอใจเจ้า นะ หลายสัปดาห์มาเราก็สังเกตนะข่าวเขานะทั้งที่รู้และทั้งที่ไม่รู้ นะครับก็มีที่ เดนมาร์กหรือว่าสวีเดนใช่ไหมที่มีคนเกลียดชัง อัลอิสลามแล้วก็ออกมาเผากุรอาน นะมาต่อตั้งอะไรอิสลาม นะพวกเราซึ่งรู้ข่าวอ่านข่าวแล้วคนจะรู้สึกรู้สึกเจ็บปวดเนาะนั่นมันธรรมดาสำหรับคนที่มีมันต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พวกเราให้มีความมั่นใจว่า นะ พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย นะเพราะสิ่งนี้มันเป็นสิ่งหนึ่ง เป็นมุอญิซะห์อัลกุรอานเนี่ย เป็นมุอญิซะห์เป็นสิ่งปาฏิหาริย์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะถึงแม้ท่านยังไม่เข้าใจถึงยังไม่ได้อ่าน ก็แล้วกันแต่ตอนวันนี้นะจะได้ให้อ่านกุรอานอ่านอายะห์อัลกุรอาน อายะหนึ่งให้พี่น้องได้รับทราบนะในสุเราะห์อัลฮุจุรอต นะอายะที่เก้า นะ กอลัลลอฮุตะอาลาอินนานะฮนุนัซซัลนาอัซซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูน เราได้ประทานอัซซิกรซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอัซซิกรก็ได้อัลฟุรกอนก็ได้อัลกุรอานุลกะรีม นะมีหลายชื่อด้วยกัน นะเราได้ประทานอัซซิกรก็คืออัลกุรอานนั่นเองและ เราหมายถึงอัลลอฮ์ จะเป็นผู้รักษามันเอง เพราะเขาจะอัลลอฮ์รักษากุรอานยังไง พี่น้องรู้ไหมถึงแม้เขาจะเผาตำรากุรอานไปทั่วโลกเผาไป เขาจะเผาอย่างไงแต่กุรอานเคลื่อนที่ นะที่อัลลอฮ์ใส่ความรักให้ของพวกเขาเหล่านั้น กับบรรดาบ่าวของเราที่รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ให้เขาได้ท่องจำอัลกุรอานเนี่ยในโลกนี้มันมีเท่าไหร่ มันจะมีเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านไม่มีเท่าไหร่ นะครับพี่น้องว่าแค่แค่ประเทศประเทศลิเบียประเทศเดียว นะครับคนท่องจำกุรอาน นะมีสองสองล้านสามแสนกว่าคนแล้วนี่เราแค่ว่าประเทศประเทศเดียว ถ้านี่ว่าประเทศซาอุดีอาระเบีย นะประเทศจาซาอิรีประเทศโมร็อกโกนะ ประเทศอุรดุน นะ และยังมีประเทศอื่นทั่วโลกที่มีมุสลิมอยู่เนี่ย จะมีคนท่องจำอัลกุรอาน มากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นเขายิ่งออกมาต่อต้านยิ่งทำลายอะไรอิสลาม แต่พี่น้องรู้ไหมว่าอิสลาม ก็ ยิ่งขยายยิ่งเจริญ ยิ่งแพร่ ออกไป เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ย ต้องพยายามนะให้เราเป็นหนึ่งในนั้นที่มีส่วนร่วม นะครับในการดำเนินในการทำงานในการให้ศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้ง ให้คงอยู่ให้แผ่ใจกระจายออกไป ถึงแม้พวกเราไม่ทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาของอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ก็ให้คนที่ คงอื่นนั้น นะ ได้ทำ ซึ่งการขาดทุนก็ที่ท้ายที่สุดก็คือพวกเราที่ไม่ได้อะไรขาดทุนทั้งดุนยา นะแล้วก็เวลาอาคิเราะห์ นะครับ อะกูลุฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีม วะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีน อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม